สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพงพาไปนะครับ วันนี้ผมมีแผนที่มาในป่านะครับ มาย่างหมูกินหรือว่ามานั่งพักผ่อนนะครับ เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้นะครับ งดเล่นน้ำกันนะครับ พวกผมเลยมาย่างหมูกินที่นี่นะครับ บรรยากาศที่นี่ดีนะครับ อากาศเย็นนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นผมจะหาฟืนนะฮะเพื่อจะไปก่อไฟเพื่อจะไปย่างหมูนะครับ เรามารับชมกันนะฮะ ฮะชีวิตในป่านะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ การเอาตัวรอดอยู่ในป่านะครับ อย่างกลัวบาดมือ อ่ะ
มาจะหั่นหมูยอให้
สถานที่นะฮะ
นี่ก็มีอันเดียวดีนะพี่ไม่
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็จะไปเก็บผักกูดในป่ากินนะครับ จะลองไปดูว่ามันงอกหรือยังนะครับ ว่ามีให้เก็บหรือเปล่านะครับ ไป อันนี้เหรอ
อืม
แก่ นี่ ยาวๆยาวๆนี่ครับผักกูดลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ กินได้นะครับ เหมือนมีคนจะมาเก็บเยอะแหละ
ใช่
เริ่มได้แล้วนะครับ เด็ดยาวๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็พอได้ประมาณหนึ่งมื้อนะครับ กะว่าจะเอาไปต้มกับมาม่ากินนะฮะ เมื่อกี้ก็เจอ ผักขมด้วยนะครับผักขมนะ เป็นสมุนไพรนะครับ กินได้นะครับผม ลำบากอยู่ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็พอได้หนึ่งมื้อนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับฐานตัวเองนะครับ ฐานจะอยู่ข้างหน้านะครับเสบียงจะอยู่แถวนู้นนะครับ
Run.
วิ่งเพื่ออะไร ระเบิดนะระเบิดระวังนะ ว้าว ได้เยอะเหมือนกันนี่
ย่างมันทำทำไหม
โอเคครับ
เอามือทำให้แล้วนะ
ตอนนี้ก็ถึงที่ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
แม่ครัว
ซุ้มนะฮะ
แม่ครัวแม่ครัว
นี่ไงผักขมก็มีนี่
มันมีชะอมอยู่ตรงนู้นชะอมอ่ะ
เนี่ย เยอะมีเยอะ
นี่ปลาเซ่เหือดแค่บัว
นะ
เดี๋ยวหลังกินค่อยไปเอาก็ได้
อ๋ออุ้ยนี่มันสูงไปปะ
เสียมาหน่อยต้องไปมองต้องคืนนะ
ให้เดี๋ยวให้เป็น
นี่ฮะแม่ครัวนะครับมีนะครับ
ต้องตัดลงมา
ลงมาได้เตอลงมาได้แล้วเออ
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ แซ่บๆตำนัวตำนัวค่ะตำนัว
เออ
ฮะ
ไม่ควรจำควรสับมะละกอไม่แหลก
เอาไม่ถึงแล้วมือ
สับมะละกอไม่เป็นค่ะ
สูง
你前来外当个卡里面，
งานงาน 真的吗？
ถอยมาสิปอน
สูงไป
能啊真吗？
我都要发。
เดี๋ยว ไม่ไปสั่งแล้วทำได้
อันนี้นะคะเหตุผลใช้ไม้พอไม่ได้เอาตะแกรงมา
พูดภาษาอะไรครับ
เอาเอาเอา
เด้อฟ้าร้องจะได้กิน
เออ
哎，
ไหมเนี่ย
ฝนตกแล้วบอล
ซาจีนะครับอายาซาจี หายไปนู่นล่ะ
ย่างแบบบ้านๆมันดอยแบบ เจอย่างเลยค่ะเราไม่ถึง
คือเหตุผล
เราไม่มีเราไม่มีเครื่องหมัก
วาง มันสั้นไปอ่ะต้องวางเงี้ย
จะได้
นะ
ไม่ใช่แมงกวาง
เอาไป
อะไรคือมะหอมน้ำมะหอมหวานจริงเหรอ
นี่เหรอ เอ๊ะ เอ้ย คุยหน่อยได้นะ
ไม่ต้องเล่นมาอันตราย
找来吧了，
นะ
ทำแล้วเนี่ย
เปื้อนมดแล้ว เนี่ย แผนกหมูย่าง <laughs> หน้าแดงหน้าดำหมดอะ <laughs> จะได้กินกันไหมครับเนี่ย หิวข้าวละ ไม่ได้เอาตะแกรงมาก็อย่างนี้แหละครับผม
我爷爷那年到了俺也，
ไม่พอแล้วนะ
我都马上嘛到了也。
อ่าหอมชื่นใจ
รถทัวร์ไหม เอาไป
另外在俺都都会八百都会都都家俺要，对，
พริกอันนี้ด้วย
哦。
เอาอาจารย์ถือตัวนี้ ถูกไหมไม่เนี่ย
ร้อนนะคะสุดยอด สุดยอดสุดยอด
น้ำอะไร ได้ได้ได้
เอาตีนออกครับ ไม่เอาแล้วมั้ง
เอาไม้เราสูงไปหรือเปล่า วิถีชีวิตครับคนป่า ลืมอุปกรณ์
<laughs>
我要个拍了不啦？
เอาแม่งเอา ได้สองไม้ไหมพอแล้วอ่ะ อันนี้อัดวิดีโอนี่
แหม
เนี่ยพึ่งมันไม่ไล่ออกให้มันหมากอยู่ตรงนี้นี่
นี่นะครับ สภาพแต่ละคนนะ
ป่าหรือว่าไง
นะ
อืมอย่าลืม ตาปออย่าลืมลุกไป ลุกไปปิ้นนะ ปิ้น
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้มาเก็บผักนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับผม